โยมให้โอกาสสุดท้ายกับเขานิดหนึ่ง ญาติเยิดไม่ต้องเข้าไปลุมยังไม่ใช่เวลา หมดไปคืนนึงแล้วอยากจะทำอะไรก็ทำไป แต่ขอให้เขาได้ฟังนานๆ แล้วโยมจะเห็นเลยว่าผิวเขาจะผ่องขึ้นผ่องขึ้นเรื่อยๆมันเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายภพแล้วอินทรีย์เขากำลังแก่กล้าที่สุด เขากำลังใคร่ครวญธรรมกำลังบรรลุธรรมสูงขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้น เราอย่าไปสะดุดอะไรเขา บางทีเนี่ย ปัญหาที่เจอเนี่ยการอยู่ในโรงพยาบาลก็จะถูกรบกวน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวจะมีคนโน้นคนนี้มาสวดตามความเชื่อของ โรงพยาบาลนั่นโน่นนี่นะ จะเปลี่ยนถ่ายเตียงโยกไปห้องนั้นย้ายมาห้องนี้คือวุ่นวายไปหมด กับแบบที่สองเอามาตายที่บ้าน นึกว่าจะเจอความสงบก็เจอความวุ่นวายของญาติ ที่เข้ามาร้องห่มร้องไห้คุยกันขโมงโฉงเฉงในห้องผู้ตาย นะ ซึ่งไม่มีความจำเป็นคุณไปคุยกันข้างนอกก็ได้ คุณไปร้องไห้ข้างนอกก็ได้อย่างเงี้ย ให้โอกาสผู้ตายซึ่งกำลังจะได้อานิสงส์ตามที่ศาสดาทรงบัญญัติ มันจะเว้นสักคืนมันจะเป็นจะตายอะไรใช่ไหมอย่าเพิ่งมาวุ่นวายอะไรตอนนี้ ยังไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไม่ต้องอาบน้ำอาบน้ำมันไม่ได้เป็นอริยบุคคลขึ้นมาหรอก เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไม่ได้เป็นอริยะแต่การให้เขานอนฟังนิ่งๆเนี่ยเขาจะเป็นอริยะ ที่สูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับ นะ เพราะนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่เจอมาอีกประเด็นหนึ่ง ดังนั้นถ้าอุตส่าห์เอามาตายในบ้านแล้วกะได้ฟังเนี่ยเจอการรบกวนของญาติอีก นะก็ให้ขอร้องญาติเลยอย่ายุ่ง ล็อกห้องได้ก็ล็อกแล้วก็ปล่อยฟัง ไปเรื่อยๆรุ่งเช้าอยากจะ ติดต่อโรงพยาบาลวัดตำรวจค่อยว่ากัน ให้เขาฟังนานๆหน่อยนิดหนึ่ง แล้วมาตรฐานมันจะสูงขึ้นไง เนี่ยผิวพรรณจะผ่องแบบมากเลย นะ
อาจารย์ครับช่วงนั้นนะฮะความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของเขามีด้วย
เต็มที่ไงเต็มที่ อินทรีย์ของผู้ตายเนี่ยจะแก่กล้าที่สุดแล้ว ไม่งั้นไม่บรรลุเร็ว เหมือนกับพระสูตรอุบาสก ผู้มีปัญญาปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วย ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการอันนั้นน่ะ ซึ่งพระผู้มีพระภาคบอกว่าการบรรลุธรรมของอุบาสกคนเนี้ย กับผู้ที่เป็นอรหันต์มาแล้วแม้100 ปีไม่มีความต่างกัน คนนี้ใช้เวลา100 ปีเป็นอรหันต์คนนี้ใช้เวลาช่วงมรณกาเลเป็นอรหันต์ เมื่อคุณเป็นอรหันต์ได้เร็วแสดงอินทรีย์คุณต้องแก่กล้าจริงไหม นั่นแสดงว่าช่วงมรณกาเลเนี่ยคนเราจะมีอินทรีย์แก่กล้า ก็เชื่อมาจากตรงนี้ไง ใช่ไหม พระเจ้าบอกไม่ต่างกัน ฉะนั้นเป็นได้ถึงอรหันต์เลยถ้าเราปล่อยแช่ให้เขาใคร่ควรทำเนี่ย คือเขาถึงที่สุดได้เลยไง แต่ถ้าเราไปสะดุดอะไรเนี่ย เราเห็นว่า ศพมันจะผ่องไม่มาก ผ่องแค่มือแค่เท้าแค่ใบหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราให้เขาฟังนานๆเนี่ยมันจะผ่องทั้งตัว นะ ผ่องแบบผ่องมากด้วยอย่างเงี้ย
ใช่เจ้าค่ะ เพราะว่าเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว แม่ของโยมที่เป็นอาสาชื่อจูดี้พอดีวันนี้เขาติดมาไม่ได้
อ่าฮะ
คุณแม่เขาก็เข้าโรงพยาบาล แล้วประเภทตายแล้วก็ฟื้นตายแล้วก็ฟื้น คือตอนตายคนแรกเนี่ย คนที่จะมาเก็บศพอ่ะก็จะมาเก็บแต่โยมจูดี้เขาไปคำชีพจรตรงนี้เอ๊ะอุด
อืม
เขาบอกเต้นพยาบาลบอกว่าเสีย คุณหมอก็แทงแล้วว่าเสียเขาก็ขอร้องว่ามาจับชีพจรใหม่
อืม
เขาไปจับตรงต้นขา เอาปรากฏว่าฟื้น ค่ะก็อยู่ใหม่ครั้งหนึ่งคนที่สองก็เป็นอย่างนี้อีก
อืม
พอคนที่สามเนี่ยก็เสียจริงๆแต่ว่าตอนเสียเนี่ยเห็นบอกว่าเหลืองเหลืองนิดหน่อยส่วนเดียว
อืม
เขาก็เปิดวิทยุพร้อมกับpower bank อัดเต็มที่
อืม
ใส่เข้าไปในโรงด้วย
อืม
พอที่จะตอนที่จะเผาเนี่ยค่ะ เปิดโลงมาเหลืองทั้งตัวเลยเจ้าค่ะ
อืมอืมนั่นน่ะ ให้ฟังไปเลยอยู่ในโรงก็เปิดให้ฟังเปิดไปเรื่อยๆ หลายๆวัน ได้เปิดได้ตลอดดีต่อเนื่องไปเลย นะ
พอดีได้ power bank แล้วก็วิทยุอันเล็กที่ว่า นานด้วย บอกว่าเปิดมาเนี่ยยังเสียงยังมีอยู่เลย
อืม อ่า ใช่
แต่ว่าเหลืองทั้งตัว
คือโยมสละไปเลย power bank เครื่องหนึ่งวิทยุเครื่องหนึ่งเนี่ยเงินไม่กี่ตังค์สละทิ้งไปเลยให้ศพไปเลย นะแล้วใส่ไว้ในโรงทิ้งไว้เลย นะ ได้ผล อืม อ่าฮะ
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ ฉะนั้นสมมติว่าถ้าญาติของเราที่เสียชีวิตแล้ว
อืม
ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปแตะต้องอะไรปล่อยให้
อืม
ไปเปิดให้ฟัง
ถูกต้อง
แล้วไม่ต้องเอาเข้าโลงปล่อยให้ประมาณ10 ชั่วโมงใช่ไหมคะพระอาจารย์
คืนนึงอ่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยไว้เลยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ชัวร์ๆไป อ่า
ถึงเอาใส่โลงพอเอาใส่โลงพอยุ่งกับศพเสร็จแล้วก็ให้ฟังต่อเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่าอ่าพอผ่านไปคืนนึงแล้วก็ค่อยย้ายเข้าโรงแล้วก็ ใส่ไปในโรงฟังต่อไปอีก อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า นั่นน่ะ อืม คือจริงๆก็ไม่ต้องไปอาบน้ำอะไรคือไม่เน่าอยู่แล้ว นะ7 วัน 10 วันเนี่ยไม่เน่าอยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจเลย ไม่มีน้ำหลงน้ำเหลืองอะไรทะลักอะไรออกมายังไม่เคยเจอนะ เนี่ยประมาณเนี้ย
คือส่วนมากมีคนที่เสียแล้วก็เอาไปใส่โรงเย็นใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปเปิด เอาไปใส่โรงเย็นเสร็จแล้วก็เอาเทปไปเปิดในโรงเย็น มันในตู้เย็นมันน่าจะดับ
ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
มีเปิดได้ลองแล้ว ในโรงเย็นก็เปิดได้เครื่องไม่ดับหรอกใส่ power bank ใส่เข้าไปในโรงเย็น สามารถ ที่จะฟังต่อได้ตลอด นะ แต่คือประมาณสัก10 กว่าชั่วโมงนี้ก็ผ่องเต็มที่แล้วล่ะ นะ หรือถ้าใครยังไม่ผ่องก็ อัดต่อเพราะว่าบางที อินทรีย์ของคนไม่เท่ากันไง อาจจะต้องใช้เวลาในการใคร่ครวญที่นานกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยนะ เราก็ทำให้เขาได้เต็มที่นะ